โจทย์ข้อหนึ่งที่น้องๆหลายคนนะครับมาถามพี่เปิดหน้าที่เก้านะครับข้อที่สิบ บางคนไม่ค่อยเข้าใจรูปว่ารูปเนี่ยมันเป็นยังไง การจินตนาการนี่สำคัญมากนะครับน้องต้องจินตนาการรูปให้เป็นถ้าน้องจินตนาการไม่ออกเนี่ยมันก็จะคิดไม่ได้ ลองอ่านโจทย์ดูนะครับหน้าเก้าข้อสิบ หน้าที่เก้าข้อที่สิบนะครับ เขาบอกว่าร่องน้ำนะครับกว้างแปดเมตร ฝั่งร่องน้ำด้านหนึ่ง สูงกว่าอีกด้านหนึ่งหกเมตรนะครับจะต้องใช้ไม้ยาวเท่าไหร่จึงจะสามารถพาด สองฝั่งของร่องน้ำได้พอดีเลยอุ้ยวาดรูปไงนี่วาดรูปยากจัง น้องๆครับเดี๋ยวพี่จะวาดรูป front view ของร่องน้ำให้น้องดูจำได้ไหม front view เป็นไง ตอนม หนึ่ง เทอมสอง น้องๆเรียนว่า รูปทรงกระบอกเนี่ยนะครับ มันเป็นรูปสามมิติแต่ถ้าเกิดเรามองสองมิตินะครับโดยการมองด้านหน้า โดยการมองด้านหน้านะครับน้องครับ ถ้าเรามองด้านหน้าเนี่ย รูป front view ของทรงกระบอกเนี่ยนะจะกลายเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกไหมครับนอกจากรูป front view แล้วมันจะมีรูป top view กับรูป side view น้องครับรูป top view เนี่ยนะถ้าเราเกิดเราเอาสายตาเรามาอยู่นี้ สมมตินี่คือลูกตา นี่คือตา อ่าเราเอาตามามองทรงกระบอกข้างบน เราจะเห็นทรงกระบอกเนี่ย เป็นรูปวงกลมถูกไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า top view นะอันนี้เขาเรียกว่า front view นะครับ front view กับ side view เนี่ยของทรงกระบอกเนี่ยมันเป็นรูปเดียวกันมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่าเดี๋ยวพี่จะวาด front view ของร่องน้ำนะตอนนี้อยู่ข้อที่สิบหน้าเก้าน้องครับร่องน้ำมันกว้างแปดเมตรคุณเป็นยังไงร่องน้ำอย่างนี้ครับแล้วมันมีฝั่งของร่องน้ำครับนี่แบบนี้ครับน้อง นี่ มันมีร่องน้ำอยู่ตรงนี้ครับน้องเนี่ยน้ำมันไหลออกมาน้องไม่เห็น อ่าพี่ลองวาดนะลองวาดร่องน้ำเนี่ยไหลออกมาแล้ว นี่ไงไหลออกมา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 นี่คือร่องน้ำนี่คือร่องน้ำ น้องๆครับที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าร่องน้ำเนี่ยกว้างแปดเมตรพี่ขอใช้สีแดงมาช่วย ร่องน้ำกว้างแปดเมตร ตรงนี้แหละครับน้องที่พี่ใส่สีแดงนี่แหละครับคือแปดเมตร แล้วเขาบอกว่าอะไรครับฝั่งร่องน้ำด้านหนึ่งสูงกว่าอีกด้านหนึ่งอยู่หกเมตร แสดงว่าตรงนี้เนี่ยนะครับฝั่งร่องน้ำที่สูงกว่าเนี่ยสูงกว่าฝั่งร่องน้ำที่เล็กกว่าเนี่ยหกเมตรบริเวณไหนครับหกเมตร นี่ครับตรงนี้ครับหกเมตร เที่นี้โจทย์ข้อนี้ถามว่าจะต้องใช้ไม้ยาวเท่าไหร่จึงจะสามารถพาดสองฝั่งของร่องน้ำได้พอดี พี่ขอใช้สีม่วงมาช่วย สีม่วงนี่แหละครับจะเป็น จะเป็นไม้ที่ต้องใช้ น้องการพาดสองฝั่งของร่องน้ำ สีม่วงนะ โอ้ เห็นแล้วเห็นอะไรนี่เห็นสามเหลี่ยมมุมฉากคนแรกที่เราต้องคิดถึงคือพีทาโกรัส เอาวาดรูปประกอบลงไป พี่ขอสมมุติให้ไม้มันยาว x วาดรูปประกอบลงไป ทำไม่ได้นะจดให้เร็วคิดให้เร็วตอบให้เร็ว วาดรูปให้เร็วทำไม่ได้ครับวาดรูปให้พอดูได้ แล้วก็เร็วๆโอเคนะทำไม่ได้ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากสองด้าน ด้านแรกคือหกยกกำลังสอง ด้านที่สองคือแปดยกกำลังสอง น้องๆครับมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองเท่ากับหกยกกำลังสองได้สามสิบหก บวกด้วยแปดยกกำลังสองได้หกสิบสี่ สามสิบหกบวกหกสิบสี่นะครับมันจะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อย น้องๆครับอะไรยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยครับมันคือสิบนะคำตอบข้อนี้คือไม้นั้นต้องยาวสิบนะครับจึงจะ พาดนะครับสองฝั่งของร่องน้ำได้พอดี นะครับ ส่วนข้อสิบเอ็ดนี้เมื่อวานเฉลยแล้วนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูต่อนะครับในหน้าที่สิบนะครับเรามาดูข้อสิบสองครับลองทำดูข้อสิบสอง เชิญครับ อ่าลองอ่านโจทย์แล้วลองคิดดูนะครับข้อที่สิบสอง ลองอ่านโจทย์แล้วลองคิดดูนะครับข้อที่สิบสอง การบ้านข้อที่วาดรูปไม่ค่อยออก ตอนนี้พี่ไปหน้าสิบแล้วนะหน้าเก้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวจดให้เสร็จด้วยนะครับ หน้าสิบนะครับข้อสิบสอง นักเรียนคนหนึ่งเริ่มต้นเดินไปทางทิศตะวันออกสิบหกเมตรนะครับแล้วเดินไปทางทิศเหนือสิบสองเมตรเขาจะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ น้องครับพี่ขอสมมตินะครับให้ข้างบนเป็นทิศเหนือกันอ่าทำสลับ อ่าทิศเหนือนะครับตอนแรกเนี่ยนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกสิบหกเมตร สมมติว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเดินออกไปทางทิศตะวันออกคือขวามือใช่ไหมเรียนแล้ว สิบหกเมตร อ่า พอเดินไปทางขวามือสิบหกเมตรนะครับเขาเดินทางต่อไปทางทิศเหนือนะครับสิบสองเมตร สิบสองเมตร เขาจะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ เขามาอยู่เนี้ยนะ โจทย์ถามว่าเขาอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ก็คือห่าง หาจุดนี้นั่นเองหาเส้นนี้นั่นเองเส้นนี้นะ อ่า น้องครับสิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือเส้นที่ยาวสิบหกกับสิบสองเนี่ยจะต้องทำมุมเก้าสิบองศาซึ่งกันและกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับน้องก็สมมติให้ระยะห่างตัวนี้เป็น x นะครับ ตรงนี้จะเสร็จแล้วนะ น้องๆครับเที่ยงนี้เนี่ยวันนี้พี่จะเริ่มสอนแบบลัดแล้วนะการพีทาโกรัสแบบลัด น้องๆครับพีทาโกรัสเนี่ยนะครับ มันจะมีหลักๆอยู่ไม่กี่ตัวนะครับถ้าน้องสามารถรู้นะครับว่าสามเหลี่ยม มุมฉากทุกรูปบนโลกใบนี้นะครับมันมาจากสามเหลี่ยมมุมฉากเพียงไม่กี่ตัว เพียงแต่ว่ามันขยายออกมาขยายออกมาเนี่ยน้องจะสามารถทำโจทย์ได้เร็วมากเร็วมาก นะครับพี่ขอเรียกมันนะครับ